ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีการทำนายทายทัก ผลการจัดตั้งรัฐบาลผสมในรูปแบบต่างๆ โดยอิงกับเหตุผลทางการเมืองเป็นสำคัญ วันนี้ก็เลยจะขอชวนเพื่อนๆ มาพิจารณาในมุมมองที่แตกต่างออกไป โดยยึดความสำคัญในแง่ของความสอดคล้องต้องกัน ในแง่ของนโยบายเศรษฐกิจเป็นหลัก ว่าพรรคไหนจะมีเคมีที่ตรงกันบ้าง หรือไม่ตรงกันอย่างไรบ้างค่ะ
ในการเมืองไทยตอนนี้เนี่ยมีคำถามใหญ่ที่น่าสนใจมากๆครับ ว่าพรรคสีแดงเนี่ยเขาควรจะจับมือกับใครดี เพื่อที่จะได้จัดตั้งรัฐบาล มันเป็นทางสองแพร่งที่น่าคิดมากเลยครับ ระหว่างการเลือกคู่หูที่ใช่ในเชิงนโยบาย กับการเลือกคู่หูที่ง่ายในเกมการเมือง ซึ่งทางเลือกสองทางนี้มันต่างกันสุดขั้วเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า เริ่มจากคู่ที่หลายคนมองว่าเหมาะสมที่สุดในเชิงนโยบายก่อนเลย นั่นก็คือการจับมือกันระหว่างพรรคสีแดงกับพรรคสีส้มครับ ซึ่งสองพรรคนี้เนี่ยเขามีพื้นฐานแนวคิดเศรษฐกิจที่คล้ายกันมาก คือถ้าเราไปดูที่แก่นนโยบายของเขาเลยนะครับ จะเห็นเลยว่าทั้งสองพรรคเนี่ยเหมือนมี DNA ร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือการเน้นใช้นโยบายที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หรือ data driven แล้วก็ต้องการปฏิรูประบบราชการให้เป็นดิจิทัลเหมือนกัน โจทย์ใหญ่ที่ทั้งสองพรรคอยากจะแก้เหมือนกันเป๊ะเลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจนอกระบบนี่แหละครับ คือทำยังไงก็ได้ที่จะดึงธุรกิจและแรงงานกลุ่มใหญ่มากๆของประเทศ ที่ยังอยู่นอกระบบภาษีเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในระบบอย่างเป็นทางการให้ได้ และพอมาดูนโยบายเรือธงของแต่ละพรรคเนี่ยยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ ฝั่งพรรคแดงมีภาษีเงินได้ติดลบ ส่วนฝั่งพรรคส้มก็มีหวยใบเสร็จ ถึงชื่อจะต่างกันนะครับ แต่เป้าหมายเดียวกันเลยคือสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data ขึ้นมา เพื่อที่การจัดสวัสดิการของรัฐเนี่ยมันตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้ก็คือ แม้ว่า detail วิธีการอาจจะต่างกันบ้าง อย่างพรรคแดงอาจจะเน้นสวัสดิการแบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย ส่วนพรรคส้มอาจจะเน้นแบบทั่วหน้า แต่ปลายทางที่อยากเห็นเหมือนกัน ก็คือรัฐสวัสดิการที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีมาช่วยนั่นเองครับ เอาละครับ หลังจากเห็นภาพฝั่งนโยบายที่ดูจะลงตัวไปหมดแล้ว ทีนี้เราลองมาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือความเป็นจริงทางการเมืองครับ ซึ่งบ่อยครั้งเลยนะที่มันสวนทางกับนโยบายในอุดมคติอย่างสิ้นเชิง และตรงนี้แหละครับคือจุดที่พรรคสีน้ำเงินเข้ามามีบทบาท พรรคนี้เนี่ยเขาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นพรรคที่ยึดอุดมการณ์เป็นหลัก แต่ถูกมองว่าเป็นเหมือนขุมพลังระดับภูมิภาคที่เน้นเรื่องการบริหารจัดการให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมมากกว่า คือแนวทางของเขาจะเน้นไปที่นโยบายแบบโครงการเป็นหลักเลยครับ สร้างถนน ปรับปรุงคมนาคมอะไรแบบนี้ที่เห็นผลชัดเจนในพื้นที่ จุดแข็งของเขาเลยไม่ใช่เรื่องนโยบายที่สอดคล้องกันเป๊ะๆ แต่เป็นความยืดหยุ่นทางการเมือง และก็ความสามารถในการประนีประนอมเพื่อให้โครงการต่างๆ มันเดินหน้าไปได้จริง พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ การจับมือกับพรรคสีน้ำเงิน ก็เลยกลายเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพรรคสีแดงไปเลยครับ มันเป็นเส้นทางที่ดูจะเรียบง่ายกว่า การเผชิญหน้าน้อยกว่า เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลที่มั่นคง งั้นทีนี้ถ้าเราลองเอาสองทางเลือกนี้มาเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยล่ะ ระหว่างนโยบายกับอำนาจทางการเมือง ภาพมันจะออกมาเป็นยังไง ดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดมากเลยครับ ถ้าเป็นแดงบวกส้มเนี่ย โอ้โห นโยบายเศรษฐกิจนี่คือเข้ากันได้ดีมากๆ การปฏิรูปโครงสร้างก็ไปในทางเดียวกัน แต่พอมาดูช่องความง่ายทางการเมือง กลายเป็นว่ายาก ในขณะที่พอเป็นแดงบวกน้ำเงิน นโยบายอาจจะสอดคล้องกันแค่ปานกลาง ไม่ได้จะปฏิรูปอะไรมากมาย แต่ความง่ายทางการเมืองนี่คือง่ายเลย นี่แหละครับคือการแลกเปลี่ยนที่เห็นภาพชัดที่สุด ระหว่างความสวยหรูเชิงนโยบาย กับความเป็นไปได้ในเกมการเมืองจริง มันก็เลยออกมาเป็นบทสรุปที่ว่า นี่คือพันธมิตรที่ใช่มากๆ ในเชิงนโยบาย แต่ในทางการเมืองแล้วเนี่ยยังบอกไม่ได้ หรือยังก้ำกวมอยู่นั่นเองครับ พูดง่ายๆคือคู่หูที่ดูดีที่สุดในกระดาษ อาจจะไม่ใช่คู่ที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ สุดท้ายแล้วอนาคตของการจับคู่ครั้งนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยไม่กี่อย่างเองครับ 1 คือพรรคสีส้มจะยอมลดเพดานอุดมการณ์ของตัวเองลงมาได้ไหม 2 คือพรรคสีแดงจะคำนวณเกมยังไง ในเมื่อฐานเสียงก็เป็นกลุ่มเดียวกัน และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวเลขสสหลังการเลือกตั้งครั้งหน้านั่นแหละครับ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวตัดสินอนาคต มันมีอะไรที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปสู่การปฏิรูปได้บ้างไหม ถ้าจะให้พูดถึงสะพานที่ดูจะแข็งแรงที่สุดที่พอจะเป็นไปได้เนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นวิสัยทัศน์ร่วมกันเรื่องนโยบายปฏิรูปภาษีนี่แหละครับ มันอาจจะเป็นรากฐานสำคัญให้สองพรรคนี้จับมือกันในอนาคตได้ ถ้าหากว่าทั้งคู่ต้องการจะปฏิรูปประเทศร่วมกันจริง ๆ นะครับ แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็ยังคงอยู่ครับ ว่าเกมการเมืองที่ซับซ้อนเนี่ยจะยอมให้สะพานนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้จริง ๆ หรือเปล่า